มีความเห็นไม่ตรงกันนะพอได้ยินเรื่องราวมาบ้างอะนะ
ใช่พวกเขาแค่คิดว่ามันคือพลัง มันก็แค่พลังชนิดหนึ่งขึ้นอยู่กับวิธีการใช้
อือฮึ อะฮะ
แต่ศาสนจักรตีตราไปแล้วมันก็เหมือนกับ ไอ้ปืนชนิดนี้เป็นปืนของโจรอะไรเงี้ยแล้วคนเอามาใช้ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นโจรก็โดนตีหน้าไปด้วย
อือฮึ อืม แล้วก็อืมผมก็เคยคุยกับ ผู้คนที่นั่นผมก็คิดว่าแบบว่า ความขัดแย้ง สุดท้ายมัน ผมว่ามันหาตรงกลางได้นะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้อง เอ่อ อาศัยผู้คนน่ะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะนะ ณวันหนึ่งคิดว่าเราต้องแบบว่าร่วมมือร่วมใจกันน่ะแต่ว่า
อืม
เอ่อเราสามารถทำข้อตกลงกันได้นะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว อาจจะไม่ได้เป็นมิตรกันน่ะ แต่ว่าคำข้อตกลงเพื่อที่จะ บรรลุเป้าหมายบางอย่างร่วมกันอะนะ